สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ ได้เวลาพ่อบ้านออกไปกวาดหิมะก่อนส่งณลินไปหน้าปากซอยขึ้นรถโรงเรียนนะคะเนี่ย นั่นน่ะน้องหมากุกกี้เจเลตอยากออกไป อยากออกไปหาพ่อ เรากวาดเองทุกปีนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ เราไม่จ้างคนมากวาดให้ค่ะพ่อบ้านจะกวาดเอง ถ้าวันไหนแม่บ้านขยันแม่บ้านก็ออกไปกวาดแต่แม่บ้านบ่ใส่เครื่องนะคะแม่บ้านใส่ที่ อ่า ชาโบนะคะกวาดเอา สวยเนาะค่ะเนาะบรรยากาศสวยมาก แบบนี้นี่ดูสวยค่ะแม่บ้านชอบมากค่ะแบบนี้ ดูท้องฟ้า แม่บ้านลืมใส่ถุงมือ แม่บ้านลืมใส่ถุงมือ รถเข้ามาโรยทรายนะคะเขาโรยทราย มาให้รถลื่นค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ Good job my love, good job, good job นะคุณ pick up the big eye. Okay.
Can you stop working now? That whole thing.
กุกกี้สนุกก็เพื่อนแม่ว่า แม่ว่ากุกกี้สนุกก็เพื่อนเนาะอนาลิน สุขสันต์วันครอบครัว แต่ละปีก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะหน้าหิมะ ลินอยากออกมาเล่นหิมะก่อนออกไปโรงเรียนเนาะค่ะอ่า อีกยี่สิบนาทีน้องณลินก็ออกไปโรงเรียนค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเขาโทรมาบอกว่าไปช้าสองชั่วโมงค่ะ two hour delay พ่อบ้านกวาดหิมะทางออก อู้ look at that โอ้ หลังหิมะหยุดตกท้องฟ้าสีสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ส่วนตรงกิ่งไม้ก็ขาวโพลนไปด้วยปุยนุ่นหิมะ ตรงสนามหญ้าพื้นดินก็ขาวโพลนไปด้วยหิมะเช่นกันค่ะ เล่นหิมะก่อนจะออกไปโรงเรียน วันนี้โรงเรียนไปช้าสองชั่วโมงณลินแจ่มเลยค่ะ ได้เล่นค่ะ เดี๋ยวหิมะจะละลายหมดก่อน บายบายก็หมดแล้วมั้งเนี่ยแม่บ้านว่า ตกลงมาหน่อยเดียวเอง ตกลงมาหน่อยเดียวเองไม่ค่อยเยอะ นั่นน่ะ เนี่ยค่ะเนาะเนี่ย จะประมาณเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหม สวยมากเลย เอาน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยมาโรยได้นะคะเพื่อนๆเอาหิมะออกจากทางเดินเรียบร้อย มานี่เลยค่ะ ทางเดินเราก็มาโศกเอง พ่อบ้านจะกวาดด้วยเครื่องน้อยนึงแม่บ้านก็มาเก็บตามบันไดเนาะค่ะ ถ้าก็ตามขอบขอบ น้องณลินก็ออกไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ สิบโมงสามสิบนาที สิบโมงเช้าสามสิบนาทีค่ะ วิธีเก็บกวาดแต่ละบ้านเรือนเขาก็จะออกมากวาดหิมะประมาณนี้แหละค่ะ เสียงเครื่องบ้านนู่นค่ะเนาะ ทางเดินแม่บ้านก็มากวาด ด้วยเครื่องมือตัวนี้ค่ะ ที่กวาดหิมะที่โศกหิมะนี่ค่ะ บ้านโน้นเพิ่นก็กวาดกันค่ะ ทางออกไปนี่เราก็กวาดเอง ประมาณนี้เลยจ้ะ มาเก็บตรง ตู้จดหมายนี่น้อยนึงค่ะ เรียบก็เรียบร้อยค่ะเนี่ย เห็นไหม ทางตรงเนี้ย ทางรถ ออกมาเชื่อมกับถนนเนี่ยค่ะ แม่บ้านก็จะมาเก็บ บรรยากาศนี่ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ สุดยอด สุดยอดของความหนาว สุดยอดของความสวย สวยมากค่ะ Come on, girl. นางชอบประมาณนี้นะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ ได้เล่นหิมะค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เอาหิมะจากบนหลังคารถออกเรียบร้อย ตรงทางเดินก็สะดวกสบายในการขับรถในการเดินแล้วค่ะ เข้าบ้านไปกินกาแฟ drink coffee กันก่อนค่ะ อากาศหนาวๆนอกบ้านได้กาแฟสักแก้วนั่งดูหิมะขาวโพลนติดพื้นดินนี่ โอ้ยเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะคะ คลาสสิกคลาสสิกมากค่ะ ไปแล้วกินกาแฟดื่มกาแฟกันค่ะ เครื่องกาแฟคู่ใจ กวดหิมะแล้วตะกี้นะคะ ก็เข้ามาในบ้าน กาแฟร้อนๆก็ไม่ปางเลยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เรียบร้อย เสียงเครื่องดังมาก กาแฟดำแม่บ้านได้ค่ะ กาแฟ กับบรรยากาศนอกบ้านค่ะ โอ้ย กาแฟร้อนๆ บรรยากาศนอกบ้านหนาวเย็น เข้ากันเป็นหยังค่ะ กับวิวสวยๆเนี่ย หืม สุดยอดเลยค่ะ กาแฟหอมหอมค่ะ หอมมากค่ะ กาแฟดำของแม่บ้าน ส่วนน้องหมาเลยค่ะ อ่ะ <laughs> ลมมากค่ะ หลังจากกวาดหิมะเสร็จสิ้นลม ดูค่ะ กลัวไฟดับอีกอยู่ค่ะวันนี้ ย่านไฟดับ อินเทอร์เน็ตหายอยู่ค่ะวันนี้ ลมค่ะ นอกบ้าน Like my girl beautiful huh my beautiful girl no you can't have coffee girl.